ผมไม่ได้เป็นทนายประจำในสำนักงานเขา
อืม
แต่เขาจะเรียกยังไงล่ะก็เหมือนเอาซอสมารับงานนะเพราะในฐานะที่เราเป็นทนายความ แล้วเขาหนึ่งก็คือเป็นเหมือนผู้มีพระคุณกับผมคนหนึ่ง ใช่ไหมฮะให้งานผมทำให้โอกาสผมได้เข้ามาในกรุงเทพ ได้ทำคดีที่มันท้าทายเขาก็ถือเป็นผู้มีพระคุณ คนหนึ่งเหมือนกันกับใครเขาจะยังไงผมไม่รู้แต่กับผมเขาก็ดีอ่ะใช่ไหมใครจะเกลียดจะโกรธเขาก็เรื่องของแต่ละคนแต่กับผมเขาก็ไม่ได้มี อะไรที่ไม่ดี ทนายตั้มเนี่ย เขารับคดีมาคดีหนึ่ง
อืม
คดีจ้างวานฆ่า
อืม
คดีจ้างวานฆ่าซึ่งเป็นคดีดัง ออกรายการทีวีออกโหนกระแส นะเป็นคนมีสตังค์เนี่ยเราไม่อยากพูดเดี๋ยวไปกระทบคู่กรณีเป็นคนมีตังค์ทั้งคู่เขาทะเลาะกัน
อืม อืม
แล้วฝ่ายหญิงอ่ะโดนกล่าวหาว่าจ้างวานมือปืนไปฆ่าสามีเก่า
อืม
ผมเป็นทนายของมือปืน กับพวกรุมทำร้าย4 คน
อืม
ทนายตั้มเป็นทนายผู้จ้างวาน เนี่ยเขาเป็นผู้จ้างวานผมเป็นคนลงมือ ก็มาอยู่ฝ่ายจำเลยด้วยกัน ก็พอมาอยู่ฝ่ายจำเลยด้วยกันมันก็ต้องนั่งอยู่ฟากเดียวกันแล้วก็พูดคุยกัน
อืม
ก็เริ่มสนิทกันตรงนั้นเพราะว่าเช่าโรงแรมอยู่ที่หน้าศาลรัชดาด้วยกัน
อืม
ก็ประมาณ4 สัปดาห์เดือนหนึ่ง ก็กินนอนกินนอนอยู่ห้องติดๆกันมีอะไรก็คุยกันก็เริ่มสนิทกัน
อืม
เสร็จแค่คดีนี้ก็แยกย้ายกันไปมีอะไรเขาก็ จะให้เราทำได้เขาก็ส่งสมมติเขารับจ็อบมารับงานมาอันนี้พี่ยุทธทำได้ไหม ให้ค่าจ้างเท่านี้ผมก็รับมาทำ เขาก็บอกว่าชวนผมเข้ามาทำงานด้วย
อืม
ก็ชวนมาอยู่ประจำเลยผมบอกผมมีสำนักงานผมเองแล้ว
อืม
ที่กาญจนบุรีผมคงเข้ามาทำงานเต็มเวลาไม่ได้ เขาก็บอกถ้าเต็มเวลาไม่ได้เนี่ยก็เข้ามาสักสัปดาห์ละ2 วันได้ไหม เหมือนมาช่วยดูน้องๆที่เป็นทนายใหม่ที่ฝึกเข้ามาแล้วก็ให้คำปรึกษาเด็กด้วย มีจ็อบก็รับไปทำไม่มีก็ดูแลเด็กเขาก็ให้เงินเดือนผมให้ผมเข้าสักสัปดาห์หนึ่งสัก2 วัน
อืม
เดือนหนึ่ง8 วันไม่จำกัดจะเข้าวันไหนก็ได้ จะเป็นอิสระก็คือจะเรียกลูกจ้าง มันก็ไม่เชิงจะเรียกไม่ใช่ลูกจ้างก็ไม่ใช่เขาก็ให้เงินเดือนเราแหละ
อืม
ผมก็อยู่8 เดือน 8 เดือนผมก็ยังว่าแหละมัน ฟังสาทรรถมันติดนั่งรถไฟฟ้าเราขึ้นตึกเขาออกก็ยากผมก็เลยออกไปเดือนกุมภา ก่อนที่จะเกิดเรื่องพวกนี้กุมภา2566ผมก็ออกไป ไอเหตุการณ์พวกนี้มันเริ่มตั้งแต่16 กุมภาเรื่อยมา ไอเหตุการณ์ที่เป็นข่าวคึกโครมเนี่ยผมออกมาแล้ว
อืม อืม
แต่ก็ถามว่าออกมาแล้วติดต่อกันไหมก็ยังติดต่อกันอยู่ครับมีงานอะไรที่เขารับมา แล้วก็เห็นว่าเหมาะกับผมผมน่าจะทำได้เขาก็จ่ายให้มา เขาก็มานั่งตรงนี้แหละมานั่งตรงนี้ก็มานั่งอยู่ที่นี่แหละ
อืม
ก็มาคุยกันแล้วก็มีพี่ทนายอาคมอีกคนหนึ่งซึ่งเขาก็ไว้วางใจเป็นเบอร์หนึ่ง ผมก็น่าจะเป็นลำดับสองแต่พี่อาคมเขา บอกแล้วว่าเขาไม่ทำเพราะพี่อาคมเขาแนะนำอย่างที่บอกเขาให้คื
อืม
นทรัพย์ไป ทีนี้ พอดูข้อเท็จจริงแล้ว3เรื่องแรกก็ผมฟังแล้วผมว่าผมพอไปได้ คดีพอมีทางสู้ ผมก็เลยรับทำแต่พอรับทำอย่างที่บอกอะมันมีอย่างอื่นงอกออกมาเรื่อย มันไม่จบไม่สิ้น แล้วชีวิตมันเริ่มจะ วุ่นวายแล้วเริ่มมันไม่ปกติสุขเหมือนที่เคยอยู่ พอมันมาเวทน้ำหนัก ระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวกับความสงบสุข กระแสก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะสำหรับผมกระแสผมไม่เยอะเพราะผมไม่ดูเลย ข่าวมุมลบหรือคอมเมนต์ผมไม่อ่าน ก็ทำอะไรผมไม่ได้ <laughs> ทำอะไรผมไม่ได้ผมไม่อ่านไม่ดูอย่างเงี้ยแล้วแต่ทีพอผมมาดู มันก็เข้าไปเนื้อหาแหละพอมีคนขับรถเข้ามาให้การ เป็นพยานยืนยันอย่างเงี้ยผมก็ดูแล้วมัน ใจผมเริ่มจะไม่เชื่อแล้วไงว่าคดีมันจะชนะได้ เพราะในฐานะที่เราเป็นทนายความ แล้วเขาหนึ่งก็คือเป็นเหมือนผู้มีพระคุณกับผมคนหนึ่ง ใช่ไหมฮะให้งานผมทำให้โอกาสผมได้เข้ามาในกรุงเทพได้ทำคดีที่มันท้าทายเขาก็ถือเป็นผู้มีพระคุณ คนหนึ่งเหมือนกันกับใครเขาจะยังไงผมไม่รู้แต่กับผมเขาก็ดีอ่ะใช่ไหมใครจะเกลียดจะโกรธเขาก็เรื่องของแต่ละคนแต่กับผมเขาก็ไม่ได้มี อะไรที่ไม่ดี ทนายก็คืออาชีพหนึ่ง ใช่ไหมครับก็เหมือนนักการเมืองเหมือนข้าราชการตำรวจเหมือนข้าราชการทั่วไป การกระทำของคนในองค์กรเนี่ยจะเป็น10เป็นร้อยคนเนี่ย มันก็ต้องมีบางคนนะที่มันดีบ้างไม่ดีบ้าง มันทำแต่อันเนี้ยมันที่มันน่ากลัวคือไปทำใน โดนกล่าวหาว่าเป็นทนายที่ปรึกษาของเขาแล้วไปทำแบบนี้ภาพลักษณ์ก็ดูไม่ดีแต่ผมว่ามันก็ดีอย่างครับทำให้สังคมอะ หรือประชาชนจะได้ตื่นรู้ว่า คุณไม่ควรจะเชื่อใครคนใดคนหนึ่งคนเดียว อย่างคนมาปรึกษาผมพูดเสมอว่าน้องแพรวหนูจดไปเลย ไม่ต้องเชื่อพี่จดประเด็นตามที่พี่ถามไปเนี่ยให้คำปรึกษาเธอเนี่ย เธอไปที่ศาลได้เลยทุกศาลมีทนายประจำทนายที่ปรึกษา ลองไปปรึกษาเขาสิ ว่าลักษณะเนี้ย มันน่าจะเป็นอย่างนี้ไหมแล้วไม่ต้องมาจ้างก็ได้เพียงแต่คุณไปเช็คดูว่าทนายคนหนึ่งให้คำปรึกษาเนี่ย มันอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องไหม มันอยู่บนข้อเท็จจริงที่น่าจะเป็นไปได้ไหมอย่าไปเชื่อใครคนใดคนหนึ่งคนเดียว เช่นเรามีผมเป็นที่ปรึกษาก็จริง เช่นว่าผมให้คำปรึกษาไปหรือผมแนะนำอะไรไป คำพูดผมต้องตรวจสอบได้ คุณไปถามตรงไหนต้องเป็นหลักสากลว่าหลักการต้องเป็นแบบนี้ก่อนส่วนข้อยกเว้นเช่นว่าคู่กรณีเขามีหลักฐานอีกแบบหนึ่ง หรือเราจะควรไปทำอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยแต่เคสถ้าย้อนกลับมาเคสที่เป็นข่าวเนี่ยคือตัวผู้เสียหายเขาเชื่อ 100% เขาไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลกันใช่ไหมฮะถามคนนี้คนเดียวเขาก็ไม่ถามคนอื่น มันก็เลยเกิดปัญหาผมว่าดีอย่างนะคนจะได้รู้ว่า ถามทนายแล้วเนี่ยคุณก็ไปหน่วยงานรัฐคุณก็ถามคนนู้นคนนี้ได้ถ้าเป็นคดีใหญ่ๆสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ย เขาก็จะคาดหวัง กับทนายสักคนน่ะมันต้องตรวจสอบจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเพราะผมทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะผมเป็นคนต่างจังหวัด แม่พี่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วถ้ามาเจอทนาย แบบเนี้ยแล้วชาวบ้านเขาจะอยู่ยังไง